ทุกคนเดี๋ยววันนี้ Earn จะพาพี่แฟมไปเลี้ยงวันเกิดที่ร้าน oranji สาขาสะพานควายก็มาฝากรถร้านตรงข้ามนะ
นี่
แล้วก็เดินข้ามสะพานลอยมา ร้านเขาจะมีหลายราคาแล้วก็แยกโซนมานะ วันนี้กิน 899 แล้วก็สั่งเนื้อไปแบบจัดหนักจัดเต็ม แล้วเขาก็จะมีหม้อหลายแบบด้วย แต่แรกคือเสิร์ฟผิดมาจริงๆต้องเสิร์ฟหม้อนี้แบบปิ้งย่างนี่พี่แฟมก็สั่งซุปมิโซะมาซดไปหนึ่งจอกเอิกเอิกดูทำหน้าสิระหว่างรอเตาร้อนก็สั่งซูชิวากิวมาหนึ่งกลุ่มบอกเลยว่าเนื้อฉ่ำโบ๊ะละลายในปาก
และ
แล้วก็กัดไก่คาราเกะสักคำอันนี้ก็เป็นเนื้อวัวตุ๋นและอันนี้หอยนางรมช็อตอย่าลืมบีบมะนาวด้วยนะ ก็ถือว่าโอเคนะ และนี่ทุกคนอาหารมาครบหมดแล้วบอกเลยว่าเยอะมากติ๊กไปไม่ได้คิดเลย แต่ที่ห้ามพลาดคือนี่ เนื้อลายหินอ่อนบอกเลยว่านุ่มมากละลายในปากยิ่งใส่ชีสเข้าไปนะโอ้โห คือฟินสุดๆ อันข้างๆเนี่ยคือเนื้อดีเหมือนกันแต่ว่ามันเนื้อเยอะ อันนี้มันเยอะกว่าเออเลยชอบ ดูหน้าสิฟินขึ้นสวรรค์และนี่หอยเชลล์ตัวใหญ่มาก นี่ก็ใส่ชีสไปกับทุกอย่างบอกเลยว่าชีสเขาว่าไม่เหมือนที่อื่นนะเป็นชีสแบบดีนุ่มละลายฟิน